สวัสดีครับคุณครูชวลิต ผมชื่อนายนทีเพิ่มเจริญ อยู่ชั้น ม.ห้าทับแปด เลขที่สิบสองครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายงานอินโฟกราฟิกเรื่องประเภทของศาสนาครับ สำหรับประเภทของศาสนาที่ผมได้ไปศึกษาค้นคว้ามา และนำมาทำในงานอินโฟกราฟิก มีอยู่สองประเภทด้วยกันครับ คือ หนึ่ง ประเภทอเทวนิยม สอง ประเภทเทวนิยมครับ สำหรับศาสนาประเภทอเทวนิยม จะเป็นศาสนาที่ไม่เชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลก และไม่เชื่อว่าพระเจ้ามีอยู่จริงครับ จะเชื่อในกฎแห่งกรรมมากกว่าครับ เช่น ศาสนาพุทธ และศาสนาเชนเป็นต้นครับ อย่างเช่นในรูปนี้ จะเป็นรูปของศาสนาพุทธครับ จะเป็นรูปพระไตรปิฎก แล้วก็เป็นรูปของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นศาสดาของศาสนาพุทธครับ สำหรับศาสนาประเภทเทวนิยม จะถูกแบ่งออกเป็นอีกสองประเภทย่อยครับ คือ หนึ่ง ประเภทเอกเทวนิยม และสอง คือประประเภทพหุเทวนิยมครับ สำหรับศาสนาประเภทเอกเทวนิยม จะเป็นศาสนาที่บูชาพระเจ้าองค์เดียว เชื่อในพระเจ้าองค์เดียวครับ เช่น ศาสนายิว ศาสนาอิสลาม และศาสนาคริสต์เป็นต้นครับ อย่างเช่นในรูปนี้ จะเป็นรูปของศาสนาคริสต์และศาสนายิวครับ อันนี้จะเป็นรูปสัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์ และอันนี้จะเป็นรูปสัญลักษณ์ของศาสนายิวครับ สำหรับศาสนาเอกเทวนิยม เช่น ศาสนายิว ศาสนายิวจะเป็นศาสนาที่เชื่อเรื่องเทพเจ้า จะเชื่อว่ามีพระเจ้าสูงสุดเพียงองค์เดียว คือพระยาเวห์ครับ โดยชาวยิวเชื่อว่า พระเจ้าทรงสร้างโลกและสร้างมนุษย์ขึ้นมาเป็นคู่แรก เมื่อประมาณ สี่พัน ปีก่อนคริสตกาลครับ สำหรับศาสนาประเภทพหุเทวนิยม จะเป็นศาสนาที่เชื่อและบูชาในพระเจ้าหลายองค์ครับ และเชื่อในพระเจ้าหลายองค์ครับ เช่น ศาสนาฮินดู ศาสนาชินโต และศาสนากรีกโรมันเป็นต้นครับ อย่างเช่นในรูปนี้ จะเป็นรูปของศาสนากรีกโรมันครับ ซึ่งจะเป็นรูปท้องฟ้า เป็นรูปเกี่ยวกับศาสนากรีกโรมัน เพราะว่าศาสนากรีกโรมันเชื่อเทพเจ้าซุสครับ ซึ่งเทพเจ้าซุสเป็นเทพเจ้าที่สูงสุดในศาสนากรีกโรมันครับ และเทพเจ้าซุสเป็นเทพเจ้าแห่งสวงสวรรค์ครับ และก็ศาสนากรีกโรมันยังเชื่อเทพเจ้าในอีกหลายเทพเจ้าครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ